เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าติดโซเชียล นี่เราจะเรียกว่ามาเติมเต็มต่อยอดกันจากโครงการอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ DigitalVaccine ที่เรา
อืม
ทำโครงการนี้กันเนี่ยจำได้นะมันก็ประมาณช่วงโควิด1มั้งหรือก่อนปะ
ไม่ก่อนไม่ก่อน
แต่เราจะต้องทำให้สำเร็จที่สุดในปี 2022 นี้นะครับ เรามีแบบฟอร์มและคำถามที่เราอยากจะมาถามกันและจัสตินจะพ่อจะถามจัสตินด้วย แล้วเราถามกันละกันหรือจะคลิกลิงก์เข้าไปตอบแบบฟอร์มที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เพื่อมาช่วยกันดูแล
ใช่ ได้ อยู่ในโพสต์นะครับอยู่ในโพสต์ถ้าดูใน Social Media แพลตฟอร์มของเรา
นะฮะอยู่ในโพสต์ด้วย และก็อยู่บน QR code ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ มาช่วยกันครับผมคำถามง่ายๆ ที่เราจะได้เอาข้อมูลมาเพื่อแก้ปัญหาถามว่าวันนี้เนี่ยคุณใช้ Social Media เนี่ยมากน้อยแค่ไหน 0 ถึง 4 0 คือน้อยมาก 1 คือน้อย 2 คือบางครั้ง 3 คือค่อนข้างบ่อย 4 บ่อยมากจัสตินอ่ะ0ถึง4
ถ้าศูนย์ลึกเลขศูนย์ใช่ไหมก็ต้องสอง
อ่ะ บางครั้ง
ใช่บางครั้งเออตรงกลางคือบางครั้งไม่ได้
อ๋อเหรอ
Social Media ขนาดนั้น
โอเค
ไม่ติดขนาดนั้น
ทั้งนั้นไม่พอนะครับ อยากจะให้ช่วยกันตอบเข้ามา เพราะว่าเราจะเอาผลลัพธ์อันเนี้ยมาพูดคุยกันและแก้ให้ถูกจุด มีคำถามถามว่าคุณใช้เวลามากในการคิดหมกมุ่นถึง Social Media หรือว่าจะเป็นคนที่วางแผนการใช้ Social Media กระโดดใส่เลยกึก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 มาเมื่อไหร่ มันได้รับ attention มันดึงดูดความสนใจเมื่อไหร่เราไปเลย หรือเรามีการวางเวลาวางช่องว่างในการใช้
ใครวางเวลาเล่นโซเชียลก็บางคนแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เปิดถ้ามีเวลาว่าง
คุณล่ะทำยังไงบอกเรามาครับผมสแกน QR code หรือไม่ก็เข้าไปดูลิงก์ของเรา ในแบบฟอร์มยังมีคำถามที่เป็นอีก 6 คำถามที่ต้องการให้คุณตอบด้วย ทั้งหมดนี้นะครับ เราจะมาร่วมกันตอบคำถามและเอาสถิตินั้นเอามาให้กับท่านผู้ชมได้ดูหลังจากที่ผ่านไปไม่ถึง 2 สัปดาห์นะครับ อย่าลืมนะครับติดตามเราได้นะครับ subscribe แล้วก็ติดตามเราทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะทางด้านของ DigitalVaccine นะครับ นี่คืออีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ลายล้อมเทคโนนาของเราครับ